BTimes Recap สัปดาห์ที่ สอง ของพฤษภาคมยอมรับแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยสะดุดแน่ สอง ปีกับเรื่องของภาษีทรัมป์ครับผู้ว่าแบงก์ชาติพูดชัดเจนแล้วนะครับว่ากว่าเราจะฟื้นตัวได้สงสัยจะเป็นตัว V ห่างๆแถมต้องรอถึงไตรมาสที่ สี่ กับจุดต่ำสุดประเทศไทยและสัปดาห์นี้เบอร์หนึ่งอเมริกาเจอเบอร์สองของจีนของโลกตัดสินใจลงภาษีพร้อมๆกัน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมลดความตึงเครียดการค้ายกใหญ่กันเลยครับเป็นสัปดาห์ที่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รถยนต์อย่างนิสสันแบรนด์เนมหรูหราอังกฤษอย่างเบอร์เบอรี่หรือแม้แต่แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft พร้อมใจกันปลดพนักงานรวมกัน สาม บริษัทไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนหรือแม้แต่ในที่สุดทองคำสัปดาห์นี้ก็สุดจะผันผวนจริงๆนะครับทองคำประเทศไทยลุ้นกันใจหายลึกสุดระหว่างวันหลุดบาทละ ห้าหมื่น บาทเป็นทองคำที่ต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนกว่าครับ สัปดาห์ที่สองของพฤษภาคมสำหรับในบ้านเราผมให้ความสำคัญกับเรื่องของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับแล้วนะครับว่าภาษีเรื่องของสหรัฐนั้นกระทบกับเศรษฐกิจประเทศไทยสะดุดถึงสองปีเลยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิชัยชุณหวชิระไปประชุมกับทางด้านของหน่วยงานประจำกับทางด้านของรัฐบาลหนึ่งในนั้นก็คือสถาบันการเงินที่เราเรียกกันติดปากว่าแบงก์รัฐนั่นเองนะครับทีนี้ในเรื่องราวที่น่าสนใจที่ยอมรับว่าทำไมเศรษฐกิจไทยสะดุดถึงสองปีเนี่ยรองนายกพิชัยยังพูดถึงต่อไปด้วยว่ากลุ่มที่จะได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกๆและดูเหมือนว่าจะมากที่สุดก็คือภาคการส่งออกนั่นเองครับดังนั้นก็เลยมีการประชุมกับบรรดาผู้บริหารของแบงก์รัฐโดยจุดที่น่าสนใจก็คือว่าผลประกอบการของธนาคารรัฐเนี่ยนะครับรองนายกพิชัยบอกว่าควรที่จะนำเอาผลกำไรตรงนั้นมาเติมเป็นงบประมาณและก็จะใช้งบประมาณตรงนี้ไปกระตุ้นในส่วนที่ต้องรับมือกับเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่นำโดยเรื่องของการใช้สงครามภาษีนั่นเองครับถัดจากนั้นเมื่อประชุมกับแบงก์รัฐเสร็จก็มีการมาพูดคุยในเชิงของการขอความร่วมมือกับบรรดาธนาคารพาณิชย์เหมือนกันนะครับว่าควรที่จะเอาผลกำไรจากผลประกอบการที่ยังมีอยู่นั้นมาช่วยเติมเต็มในนโยบายเพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการรับมือกับสงครามภาษีและนอกจากนี้รองนายกพิชัยยังบอกว่านอกจากภาคส่งออกจะได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกๆแล้วจะมาถึงเรื่องของการจ้างงานต่อไปนั่นเองครับ และเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่ถึงจุดต่ำสุดคงต้องรอพ้นไตรมาสที่สี่นะครับ ดรเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒินะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็พูดถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยกับบรรดาสื่อมวลชนกันนะครับมีจุดหนึ่งที่ถามถึงนะครับว่าในที่สุดแล้วเศรษฐกิจประเทศไทยถึงจุดต่ำสุดแล้วหรือยังผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าคงต้องรอจนกระทั่งไปถึงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ก็เพราะว่าจะต้องมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของสงครามภาษีกับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับดังนั้นถ้าจะเห็นว่าต่ำสุดหรือไม่คงต้องรอให้พ้นไตรมาสที่สี่ของปีนี้ครับคำถามเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ดูจะเป็นการยอมรับครั้งแรกของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในสัปดาห์นี้ครับว่าตกลงเศรษฐกิจประเทศไทยจะฟื้นตัวในรูปแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบไหนกันแน่หนึ่งในนั้นก็คือการฟื้นตัวแบบตัว V แต่เป็น V ฐานกว้างนะครับซึ่งคำว่า V ฐานกว้างในมุมมองของดรเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒินั้นก็คือการปรับตัวของเศรษฐกิจประเทศไทยแกบอกว่าออกเป็นสี่ช่วงด้วยกันครับทีนี้ช่วงที่จะลงไปหนักจนถึงจุดต่ำสุดก็ต้องรอให้พ้นไตรมาสที่สี่ถัดจากนั้นก็อยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเราเจรจาภาษีกับอเมริกาเป็นยังไงปรับตัวเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นฐานก็จะกว้างออกไปนิดหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ว่าแบงก์ชาติยอมรับนะครับว่าทุกครั้งของการที่เวลาเศรษฐกิจไทยเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการฟื้นตัวจะกลับมาไม่เหมือนเดิมหรือศักยภาพของเรานั้นอาจจะไม่เติมเต็มเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าความรุนแรงของภาวะเศรษฐกิจที่เรียกกันว่าภาวะช็อกในมุมมองของผู้ว่าแบงก์ชาติบ้านเราก็คือว่าไม่น่าที่จะกระทบรุนแรงเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจแบบระดับโลกตรงไหนก็ตามนะครับคือความรุนแรงก็อาจจะไม่ลึกเท่ากับวิกฤตพายุวิกฤตของเศรษฐกิจการเงินโลกในปี สองพันแปด นั่นเองครับดังนั้นก็ดูเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปกับเศรษฐกิจของประเทศไทยกันนะครับ และถ้าเป็นต่างประเทศแล้วก็นี่คือทัวร์สามชาติในตะวันออกกลางของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ครับสัปดาห์นี้ทั่วโลกจับตามองนะครับว่านี่เป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรก หลังจากที่รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการครับเลือกที่จะเดินทางไปในตะวันออกกลางกับประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะเริ่มต้นจากที่ซาอุดิอาระเบียไปต่อประเทศที่สองก็คือกาตาร์และปิดฉากการเดินทางสุดท้ายที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้ของทรัมป์ถือว่าไปทั้งปิดดีลเจรจาทำให้เกิดการลงทุนโดยเฉพาะเม็ดเงินจากสามประเทศที่จะเข้าไปในอเมริกานะครับแน่นอนนะครับว่า หัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นการสร้างกระชับความสัมพันธ์อำนาจของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคของตะวันออกกลางซึ่งทั้งสามประเทศนี้เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นนะครับแต่ละประเทศทรัมป์ไปถึงเนี่ยถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือกวาดเงินลงทุนเข้าประเทศอเมริกาเป็นเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นกับประเทศแรกที่ไปก็คือซาอุดิอาระเบียถือว่าคึกคักทีเดียวเลยนะครับพอไปถึงก็มีการเจรจาการค้าและในที่สุดผู้นำสูงสุดของซาอุดิอาระเบียบอกว่าจะขนเงินลงทุนในอเมริกาถึง หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเก้าจุดแปด ล้านล้านบาททรัมป์ยังแซวเล่นเลยนะครับว่าทำไมไม่เติมเป็น หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับซาอุดิอาระเบียบอกว่าจะมีการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับจากอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นดีลที่มีราคาสูงอย่างมากๆเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับแพ็กเกจในการที่จะซื้ออาวุธสงครามกับอเมริกาของซาอุดิอาระเบียนั้นสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซาอุดิอาระเบียไม่เคยซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากอเมริกาเป็นมูลค่าสูงเป็นประวัติศาสตร์อย่างนี้เลยนะครับอยากรู้ไหมครับว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็ประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเฉพาะประเทศแรกซาอุดิอาระเบียเนี่ยทำขายของได้ถึง ยี่สิบสี่จุดสี่แปด ล้านล้านบาทครับจบจากซาอุไปต่อที่กาตาร์นะฮะปรากฏว่าที่กาตาร์เนี่ยนะครับ ก็สามารถจะเจรจาให้ผู้นำสูงสุดของกาตาร์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะลงทุนในอเมริกาเนี่ยห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบหก ล้านล้านบาทสำหรับที่กาตาร์ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าเขาจะให้กองทุนเพื่อความมั่นคงหรือว่ามั่งคั่งแห่งชาติของกาตาร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่อันดับแปดของโลกเนี่ยไปลงทุนในอเมริกาและจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือจะเป็นการลงทุนในลักษณะประเภทที่เรียกกันว่าเน้นทางด้านของเทคโนโลยีประเภทปัญญาประดิษฐ์ครับซึ่งข้อตกลงตรงนี้ก็จะมีการสร้างอุตสาหกรรมเรื่องของ เอ ไอ ศูนย์ Data ที่เรียกกันว่า Big Data เนี่ยนะครับรวมถึงโครงการสาธารณสุขทั้งหมดนี้ก็เป็นเม็ดเงินที่กาตาร์บอกว่าจะลงทุนในอเมริกาประมาณ สิบหก ล้านล้านบาท จบจากกาตาร์ไปสู่ประเทศสุดท้ายก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะครับอ่ะขายของได้น้อยหน่อยสำหรับประเทศสุดท้ายนะครับเนื่องจากว่าผู้นำสูงสุดของ ยู เอ อี ก็บอกว่าจะลงทุนในอเมริกาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ก็ตีซะว่ากว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ เหมือนกันนะครับซึ่งก็มีรายงานกันนะครับว่าอเมริกาเนี่ยจะเปิดช่องทางให้ ยู เอ อี เนี่ยเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีผลิตไมโครชิปขั้นระดับล้ำหน้าหรือว่า Advanced กันเลยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มีการตกลงที่จะสร้างหุ้นส่วนพันธมิตรด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับก็คือการสร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ขนาด หนึ่ง กิกะวัตต์นะฮะและถ้าสร้างเสร็จนี่จะเป็นศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดนอกสหรัฐอเมริกาครับ และเป็นข่าวฮือฮาที่สุดก็คือต้นสัปดาห์นี้เมื่อเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งอเมริกากับเศรษฐกิจเบอร์สองของโลกคือจีนตกลงกันได้ปิดดีลลดภาษีลงฝ่ายละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราว เก้าสิบ วันนะครับนี่เป็นข่าวที่ทุกคนคาดหวังกันเอาไว้เพราะว่าเจรจากันเสาร์อาทิตย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเสร็จแล้วมาแถลงวันจันทร์ของสัปดาห์นี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับก็คือต่างฝ่ายต่างลดภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ลงฝ่ายละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอเมริกาเก็บจีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จีนนะฮะซึ่งตั้งภาษีเอาไว้กับอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปก็จะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและทั้งหมดนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นใช้ เก้าสิบ วันเริ่มมีผลตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปถือว่าเป็นการเจรจาปิดดีลแบบวางกรอบคร่าวๆนะฮะเพราะว่ามันยังมีภาษีต่างๆไส้ในที่ยังต้องไปคุยกันต่อและการลดภาษีส่วนต่างตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าภาษีอื่นๆที่มีการตอบโต้กันมาก่อนหน้านี้ จะได้รับการลดอัตราภาษีด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อเมริกานั้นตัดสินใจเก็บภาษีเรื่องของ พลังงาน เรื่องของยาเฟนทานีนกับจีนนะฮะรวมไปถึงชิ้นส่วนและรถยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในประเทศอเมริกาซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นอัตราภาษีที่สูงอยู่นะครับนอกจากนี้แล้วนะฮะพอหลังจากที่ลด ตัวภาษีต่างตอบแทนลงได้แต่ละประเทศก็เริ่มที่จะตอบสนองในการลดความตึงเครียดการค้าลงนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะฮะอเมริกาเนี่ยนะครับก็บอกว่าการที่เจรจาลดลงมาฝ่ายละ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอเมริกาตั้งโจทย์ตรงที่ว่าต้องแก้การขาดดุลการค้า ซึ่งสูงอย่างมากๆเลยนะครับการขาดดุลการค้าของอเมริกาตอนนี้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า สี่สิบ ล้านล้านบาทครับหลังจากที่แยกย้ายออกจากกรุงโทษนะฮะจากที่เจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันจันทร์ไปแล้วเนี่ยจีนก็เริ่มนะปฏิบัติการที่ลดความตึงเครียดการค้าลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการมีคำสั่งทบทวนเลยนะฮะและให้สายการบินเนี่ยนะครับสามารถรับเครื่องบินที่ค้างส่งจากโบอิ้งได้เพราะว่านี่เป็นคำสั่งที่ใช้มาถึงหนึ่งเดือนเต็มๆตอนนั้นก็ทำให้บรรดาสายการบินสัญชาติจีนเนี่ยนะครับไม่สามารถจะรับส่งเครื่องบินของโบอิ้งได้เลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ จีนเองก็มีการยกเลิกคำสั่ง ให้บริษัทจีนสามารถทำมาค้าขายกับ ยี่สิบแปด บริษัทสัญชาติอเมริกันซึ่งก่อนหน้านี้จีนบอกว่าไม่อนุญาตให้ค้าขายนี่ก็เป็นการลดความตึงเครียดการค้าลงมานะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยทำเนียบขาวของอเมริกาเองก็ตอบโจทย์ด้วยนะฮะโดยการที่ลดอัตราภาษีที่ไปจัดเก็บพวกพัสดุสิ่งพิมพ์เล็กๆน้อยๆหรือของเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มีราคาต่ำกว่า แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเก็บอัตราภาษีเนี่ยสูงอย่างมากๆถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ปรับลดลงมาเหลือประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นนั้นว่านี่ก็เป็นข่าวที่ใหญ่มากๆสำหรับการที่เบอร์หนึ่งของโลกและเบอร์สองของโลกเจรจาลดภาษีต่างตอบแทนกันได้แล้วครับ แต่ว่าที่น่าสนใจกันต่อในสัปดาห์นี้นะครับใครที่ใช้แบรนด์เนมที่ชื่อว่า Burberry ก็คงจะรู้จักกันดีนะครับว่าเป็นแบรนด์เนมของเมืองผู้ดีของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษออกมาบอกเลยนะครับว่าถึงคราวที่ต้องลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ใครจะไปเชื่อครับว่าแม้แต่เศรษฐีไฮโซหรือแม้แต่อาจจะเป็นนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่ชอบซื้อแบรนด์เนมวันนี้เขารัดเข็มขัดเพราะเศรษฐกิจไม่ดีครับ Burberry เลยประกาศปลดพนักงานถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนี่เป็นการปลดพนักงานที่ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับหลังจากที่ได้ ซี อี โอ คนใหม่มานั่งบริหารค่ายของ Burberry นะฮะสำหรับ ซี อี โอ คนใหม่นี้มีชื่อว่าโจชัว สจูแมนเขาเคยเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์เนมยี่ห้อจิมมี่ชูฮะเพิ่งย้ายมาหมาดๆเลยนะครับและพอย้ายมาเสร็จก็ต้องลดค่าใช้จ่ายทันทีทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมจะต้องลดลงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับครับว่าแบรนด์ Burberry เนี่ยอาจจะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดผิดพลาดไปเยอะ เพราะว่า ซี อี โอ ของคนก่อนหน้านี้ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการขึ้นราคาแบรนด์เนม Burberry ตลอดเวลาเพราะเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่านี่คือแบรนด์เนมของแพงต้องมีราคาสูงแต่นั่นก็ทำให้ของขายไม่ได้นะครับและในที่สุดเนี่ยนะครับทางด้านของ Burberry เองเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นการเปลี่ยน ซี อี โอ ถึง สี่ คนใน สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วเนื่องจากว่าตลาดของแบรนด์เนมของฟุ่มเฟือยก็ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะยอดขายของ Burberry ตกทุกตลาดในโลกใบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาเหนือแอฟริกาตะวันออกกลางยอดขายตกลงไปไม่ต่ำกว่าลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงภาพรวมลบหก ลบ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับยอดขายของ Burberry ในเอเชียแปซิฟิกตกหนักมากที่สุดเลยนะฮะลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประเทศที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกก็หนีไม่พ้นอย่างเช่นเอเชียอาเซียนแล้วก็จีนซึ่งเศรษฐกิจกำลังสะบักสะบอมขณะนี้ครับ ไปต่อกันที่ Microsoft ครับ บริษัทซึ่งถือว่าเป็นยักษ์เทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก และคนที่ก่อตั้งก็เป็นอดีตมหาเศรษฐีตลอดกาลอย่างเช่นบิลเกตเนี่ยนะครับ ออกมาบอกว่าในที่สุด Microsoft ต้องปลดพนักงานครับ และเมื่อเช็คมาเช็คไปก็ปรากฏว่าการปลดพนักงานคราวนี้ของ Microsoft นั้นคร่าวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมดทั่วโลกขณะนี้ สองแสนสองหมื่นแปดพัน คนนั่นก็หมายความว่า Microsoft นั้นจะต้องมีการปลดพนักงานเนี่ยนะครับขั้นต่ำสุดนั่นคือ หกพันแปดร้อยสี่สิบ คนขึ้นไปครับสำหรับสาเหตุลึกๆจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งนะครับแต่ก็พอที่จะประเมินได้ครับว่า Microsoft เองเป็นหนึ่งในธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอนนี้ไม่แตกต่างจากบริษัทอื่นควบคุมค่าใช้จ่ายทบทวนเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่จะต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Center หรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการระบบข้อมูลคลาวด์ครับเนื่องจากว่าอะไรทราบไหมฮะความไม่แน่นอนของนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่ต้องการอยากจะให้บริษัทสัญชาติอเมริกันลงทุนในประเทศของเขาเอง สี่ ปีข้างหน้า เรื่องนี้ก็เลยมีผลด้วยเช่นกันนะครับ และในที่สุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าการปลดพนักงานที่ประกาศออกมากว่า หกพันแปดร้อย คนหรือว่าเกือบ เจ็ดพัน คนในครั้งนี้เนี่ยนับเป็นการปลดพนักงานที่มากที่สุดในรอบ สอง ปีกว่า เพราะว่าถ้าถอยไปก่อนหน้านั้นจำได้ไหมครับในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่บริษัทเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยนะครับยักษ์ใหญ่ระดับโลกต่างก็ปลดพนักงานไม่ต่ำกว่า ห้า หลัก และ Microsoft ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ก็เป็นบริษัทที่ประกาศเลยว่าปลดพนักงานถึง หนึ่งหมื่น คนนะฮะ ดังนั้นแสดงว่า สอง ปีผ่านมาก็ยังคงเป็นปัญหากับธุรกิจประเภทเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องครับ และการปลดพนักงานบอกแล้วว่าสัปดาห์ที่สองของพฤษภาคมนั้นมีแต่ยักษ์ยักษ์ระดับโลกปลดพนักงานทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่นิสสันนะครับ และนิสสันก็แถลงผลประกอบการเมื่อวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ ตัวเลขแย่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลการขาดทุนที่เลวร้ายที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี หรือนับตั้งแต่วันที่เรโนค่ายผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสตัดสินใจมาอุ้มนิสสันเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ในปีนั้นเนี่ยนิสสันเกือบล้มละลายเลยนะครับ และนอกจากจะขาดทุนแย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี ยังปลดพนักงานมากที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปี เพราะเดิมทีประกาศว่าจะปลดพนักงานทั่วโลก เก้าพัน คน แต่ทำไปทำมาไม่พอครับ ก็เลยประกาศปลดเพิ่มเป็นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน รวมเบ็ดเสร็จเท่ากับนิสสันต้องปลดพนักงานรวมสุทธินะฮะ สองหมื่น คนทั่วโลกนะครับ ทีนี้การประกาศผลประกอบการที่แย่และการตัดลดเรื่องของค่าใช้จ่ายในสัปดาห์นี้ ก็ทำให้ ซี อี โอ คนใหม่ซึ่งขึ้นมาบริหารนิสสันเนี่ยนะครับ ก็คือนายอีแวน เอสเปียโนเนี่ยนะฮะ ยังพูดถึงว่าต้องทำอะไรต่อไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดค่าใช้จ่ายในการลงทุน นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ ลดกำลังการผลิตของรถยนต์นิสสันฮะ ลงไปถึง หนึ่ง ล้านคัน หายไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนหน้านี้สามารถผลิตรถยนต์ได้ สามจุดห้า ล้านคัน เหลือแค่ สองจุดห้า ล้านคันครับ นอกจากนี้แผนต่อไปก็คือปิดโรงงานประกอบรถยนต์ของนิสสัน ซึ่งเดิมทีนะฮะคาดว่าจะไม่ปิดเยอะ แต่ทำมาทำไปประกาศออกมาว่าจะต้องปิดถึง เจ็ด โรงงาน แต่ไม่ได้บอกนะครับว่า เจ็ด โรงงานนี้อยู่ในไทยด้วยหรือไม่ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือจะเป็นการรวมสายการผลิตในประเทศไทย ก็ต้องรอการความชัดเจนต่อไปครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังตัดสินใจนะฮะในการปลดพนักงาน สองหมื่น คนทั่วโลก ครั้งนี้แม้แต่พนักงานนิสสันในประเทศญี่ปุ่นก็จะโดนด้วย และถ้าหากว่าโดนด้วยแล้ว นี่จะเป็นครั้งแรกของการปลดพนักงานนิสสันในประเทศของตัวเองครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี เพราะไม่เคยปลดพนักงานนิสสันที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นใน สิบแปด ปีผ่านมาเลยนะครับ นอกจากนี้ยังตัดสินใจทำอะไรรู้ไหมฮะ เลิกการลงทุนโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของนิสสันบนเกาะคิวชูเดี๋ยวทั้งๆที่อุตส่าห์ไปเซ็นสัญญาพูดคุยกับรัฐบาลท้องถิ่นบนเกาะคิวชูแล้วนะฮะ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่นิสสันต้องปรับตัวเองให้รอดครับ ไม่อย่างนั้นแล้วระยะยาวก็จะไม่รอด ถือว่าหนักหนาสาหัสทีเดียวสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับสามของญี่ปุ่นอย่างนิสสันนะครับ และปิดท้ายกับคอทองคำพูดกันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ และสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่คนลงทุนทองคำระดับโลกยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะเพราะว่าในช่วงของกลางสัปดาห์ตัดสินใจขายทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำส่งมอบทันทีเรียกว่า Gold Spot หรือทองคำที่เป็น Gold Future ส่งมอบล่วงหน้า สิ่งที่ตกอกตกใจก็คือว่า สามพันสองร้อย ดอลลาร์ก็ทานไม่อยู่นะครับ เราถอยกลับไปดูเนี่ยนะครับก็คือเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปรากฏว่า Gold Spot ที่นิวยอร์กเนี่ยนะฮะถูกเทขายจนกระทั่งราคาปิดเนี่ยหลุด สามพันสองร้อย มาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ เอากลมๆกันนะฮะ และราคานี้ไม่ใช่ราคาต่ำสุดระหว่างวันในวันนั้นด้วย ปรากฏว่าราคาต่ำสุดระหว่างวันในคืนวันนั้นเนี่ยนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยตกลงไปถึง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ หายไป เจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์ด้วยกันนะครับ นี่จึงทำให้เป็นราคาทองคำที่ต่ำที่สุดในรอบ หนึ่ง เดือนกว่าหรือประมาณ ห้า สัปดาห์ครับ แม้แต่ราคา Gold Future ในสัปดาห์นี้ก็ถูกเทขายเหมือนกันนะฮะ จนกระทั่งหลุด สามพันสองร้อย ดอลลาร์เหมือนกัน โดยมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ นี่ก็หลุด สามพันสองร้อย ครับ และพอเปิดตลาดขึ้นมาที่ประเทศไทยในวันรุ่งขึ้น เราก็ได้เห็นราคาทองคำต้านไม่อยู่นะครับ หลุด ห้าหมื่น ระหว่างวัน ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านไป เฉพาะวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม ตลาดทองคำบ้านเราวันนั้นวันเดียวนะฮะ ปรับขึ้นลงทั้งหมด สามสิบสอง รอบ และนั่นก็ทำให้เราเห็นราคาทองคำระหว่างวันเนี่ยหลุด ห้าหมื่น ครับ โดยลงมาลึกสุดเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ผมก็เลยเทียบไปเห็นว่าถ้าเอาราคาทองคำตั้งแต่ต้นปี หนึ่ง มกราคม เทียบกับราคาทองคำที่ปิดลงมาต่ำสุดลึกระหว่างวันของบ้านเราที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่ากับว่าวันนั้นนาทีนั้นทองคำประเทศไทยจากที่เคยพุ่งขึ้นหมื่นกว่าบาททองคำตั้งแต่ต้นปีกลับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ให้ผลตอบแทนเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆทั้งที่ก่อนหน้านั้นให้ผลตอบแทนไปถึงประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นความผันผวนเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ recap ความเคลื่อนไหวของข่าวสารเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งติดตามกันได้เป็นประจำในทุกสัปดาห์กับ BTimes ของเราครับ